เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาพ่อของทิดชื่นเข้าไปตกนั่งห่างตายช่วงที่เข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่ากว่าจะเจอร่างก็ตามหากันอยู่เกือบสามวันทิดชื่นแม้จะเคยเข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่ากับพ่อมาตลอดมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ปล่อยให้พ่อเข้าป่าไปเพียงคนเดียวและครั้งนี้ทําให้ต้องเสียพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับพ่อของทิดชื่นนั้นเวลาจะเข้าไปนั่งห้าง ก็มักจะไม่ค่อยชอบเข้าไปยังที่หมายเดิมๆที่เคยเข้าไปมาก่อนทำให้กว่าจะไปตามหาจนเจอร่างก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไปเกือบหมดเหลือแต่เศษชิ้นเนื้อไม่มากนักที่ติดอยู่กับโครงกระดูกแถมผื้นป่าที่ไปเจอร่างนั้นก็ไม่มีพลานคนไหนชอบอย่างกายเข้าไปเหยียบอย่างมากนักเพราะทางก็รู้กันดีว่าป่าบริเวณน,นั้นมันเป็นปองผีสิงซึ่งตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามา ก็มีพานเข้าไปตายอยู่ในโป่งนั่นมานับไม่ถ้วนขึ้นชื่อว่ามีความเฮี้ยนจากผีป่าผีโพงผีตายโหงต่างๆจนพรานรุ่นหลังๆก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วแต่ก็มักจะมีพรานรุ่นใหญ่บางคนเหมือนกับพ่อของทิดชื่นที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในโป่งนั่นเช่นกันเพราะว่าโป่งนั่นมันมีสัตว์ป่าที่หาอยากหากินอยู่มากมายแต่ทุกรายก็สามารถหล่อตายกลับมาได้ ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นซึ่งพรานที่สามารถเข้าไปในโป่งผีสิงนั้นได้ก็ย่อมมีวิชาอาคมติดตัวอยู่พอสมควรพ่อของทิดชื่นเองก็มีวิชาอาคมไม่น้อยไปกว่าใครแต่กลับต้องมาตกนั่งห่างตายซึ่งตัวของทิดชื่นซึ่งเป็นลูกชายนั้นแทบไม่เชื่อก็เลยต้องล้องเข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในโป่งนั่นบ้างตัวของทิดชื่นเอง ก็รำเรียนวิชาอาคมที่พ่อ่ายทอดให้สองครั้งที่ได้เข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นแม้จะเจอกับผีป่าผีตายโหงที่เข้ามารบกวนบ้างแต่ก็สามารถใช้วิชาอาคมปัดเป่าขับไล่ให้พ้นภัยไปจากตัวได้จนมันไม่สามารถจะเข้ามาย่ำกายทำร้ายและจะไม่ทำร้ายมันเช่นกันเพราะถือว่าต่างคนต่างก็อยู่คนละภพภูมิกันไปแล้ว ไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีกและก็ไม่เคยคิดว่าพ่อจะต้องมาตายด้วยผีป่าผีตายโหงพวกนี้แน่จึงยังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงตกลงมาตายอยู่ใต้นั่งห้างได้นอกจากจะเข้าไปหาลองรอยการตายของพ่อแล้วทุกครั้งที่เข้าไปก็ยังยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการออกมาด้วยหลังจากที่พ่อตายไปก็ไม่ได้มีข่าวข่าวว่ามีพลานหรือว่าชาวบ้านคนไหนตายอยู่ในป่าอีก จบจนทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นเป็นครั้งที่สามขากลับออกมาจากป่าในช่วงสายๆจึงได้รู้ว่ามีพลานในหมู่บ้านที่เห็นทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรเป็นที่น่าหวาดหวั่นสะพึงกลัวมากนักถึงได้พากันตามทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างกันอยู่คนละฝั่งโป่งผีสิงนั่นกินพื้นที่ออกไปเป็นโป่งขนาดใหญ่ แม้แต่เสียงปืนก็ไม่ทําให้สัตว์ป่าที่อยู่คนละฝากฟังสามารถตกใจแตกตื่นจนหนีไปหมดได้ฝ่ายทิชชื่นก็ได้ยินเสียงปืนดังแว่วมาเช่นกันเป็นเรื่องปกติที่มีพานเข้าไปนั่งห้างอยู่ใกล้กันทิชชื่นไม่ได้ตามไปดูร่างของพานที่ตายนั่นเพราะต้องแบกเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับไปให้แม่ที่บ้านปล่อยให้พลานอีกคนที่เข้าไปด้วยกันกับพลานที่ตาย ออกไปตามชาวบ้านมาช่วยกันหามเอาร่างนั้นออกไปจากป่าแต่กว่าจะนำร่างนั้นออกมาก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไปบ้างแล้วเมื่อครั้งที่พ่อของทิดชื่นตายก็มีสภาพเดียวกันก็เลยเข้าใจกันว่าคงจะถูกเสือกัดกินเนื้อหนังหายไปผากันคิดว่ามันคงยังปวนเปียนหากินอยู่ในป่าแถบนั้นแต่สำหรับพลานแล้วไม่ได้วาดวันกลัวอะไรกับเสือพวกนั้นมากนักกลัวแต่ว่า จะมีชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าเท่านั้นที่จะถูกมันฆ่าตายแล้วหลากไปกินพลานที่เข้าไปนั่งห้างกับพลานที่ตายก็ไม่รู้สาเหตุว่าทําไมเพื่อนถึงตกลงมาจากนั่งห้างตายในสภาพเดียวกันกับพ่อของทิดชื่นแม้จะนั่งห่างอยู่ไม่ไกลกันมากนักแต่ก็ได้ยินเพียงเสียงปืนที่ดังขึ้นมาหนึ่งนัดแล้วก็เงียบไปก็คิดว่าเพื่อนคงจะยิงสัตว์ป่าได้แล้วตนเองจึงไม่ได้ยิง เพราะต้องช่วยกันหามเอาสัตว์ป่าที่ยิงได้ออกไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหากวัวไขสามารถที่จะยิงสัตว์ป่าได้ก่อนจึงจะช่วยกันหามออกไปชำละและแบ่งกันที่โมบา้านมารู้เรื่องเอาอีกทีกับตอนล่งเช้าที่เห็นเพื่อนตกลมาตายอยู่ใต้นั่งห้างแล้วด้วยความกลัวกันเลยไม่ทันเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นมีแต่รอยขาาเลือนแดงฉานอยู่ในบริเวณนั้นเกิดเพนออกมาสะก่อน จนมาเจอเข้ากับทิดชื่นที่ออกจากป่ามาพอดีทิดชื่นยังไม่สามารถจะเลียบเปลียงเหตุการณ์อะไรได้ว่าพ่อของตนเองกับพลานคนที่ตายนั่นเกิดอะไรขึ้นแน่หลังจากนั้นอีกสามวันทิดชื่นกระดาษสพายยามแบกปืนเข้าไปนั่งห่างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นอีกเมื่อไปถึงกับหาที่มัดห่างขึ้นมาใหม่อาจจะไม่มีใครรู้ว่าก่อนที่ทิดชื่นจะมาเป็นพลานเต็มตัวนั้น เคยตามพระธุดงที่เข้ามาปรากฏใกล้กับหมู่บ้านกลับไปบวชอยู่ที่วัดนานถึงสามพรรษาก่อนจะสึกออกมาก็เลยได้ศึกษาวิชาความรู้มาจากพระธุดงซึ่งเป็นพระอาจารย์รวมทั้งวิชาอาคมต่างๆติดตัวกลับมาด้วยบวกกับวิชาอาคมที่พ่อได้ทายทอดให้คิดชื่นกับเป็นดังพลานจอมอาคมคนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ให้ใครได้รับรู้ทั้งสิน้น เมื่ออยู่บนนั่งห้างช่วงสี่ทุ่มกว่า,ก,วาก็ได้ยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการไว้ตัวหนึ่งหากว่าไม่ได้ร่องรอยอะไรกับการตายของพ่อมันก็จะเป็นการล่าสัตว์เหมือนปกติทุกๆครั้งที่ผ่านมาหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เหมือนว่ากินคาวเลือดจะลากเอาสัตว์ร้ายเข้ามาด้วยนั่นก็คือมีไอลไยพาดก่อนย่องเข้ามาจะลากเอาสัตว์ป่าที่ยิงได้ไป แต่กระดันถูกทิชื่นยิงเข้าไห้สักก่อนตั้งใจเพื่อจะไล่ให้มันหนีไปแต่กระสุนกลับพุ่งเข้าไปที่ล่างของมันจนกระเด็นงายหลังออกไปโดยที่ทิชื่นนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่กระสุนปืนก็กลับไม่ได้ละคายผิวของไอ้ลายพาดกอนนั่นแทนที่มันจะกระโจนหนีไปโดยความหวาดกลัวแต่มันกลับพุ่งกระโจนพลวดเดียวขึ้นมาถึงบนหนังห้างที่มีความสูงเกือบสิบเมตรแค่พริบตาเดียวเท่านั้น กงเล็บของมันหมายจะตบเอาล่างของทิศชื่นให้ตกลงมาด้านล่างจนทิศชื่นต้องเซทลากระโจนหลบเลยตกลงมาจากนั่งห้างโดยความไม่ตั้งใจโดยความสูงเกือบสิเมตรดีที่กระดูกกระเดี่ยวและคอไม่หักตายเมื่อทิศชื่นเสียท่าผีป่าผีตายโหงก็ถือโอกาสเล่นงานซ้ำมันโผลออกมาปรากฏตัวข่อมอยู่บนล่างของทิศชื่นเอาไว้ จังหวะเดียวกันกับไอไลายพาดก้อนที่พุ่งกระโจนลงมาจากหนังห้างขยำคมเขี้ยวและรงเล็บของมันตะปบเข่าที่ร่างของทิดชื่นทิดชื่นต้องดิ้นบร้นเพื่อจะเอาตัวหลอดสุดชีวิตแม้ว่ากงเล็บและคมเขี้ยวของมันจะไม่สามารถละคายผิวของทิดชื่นเช่นกันแต่ด้วยแรงอันมหาศาลของไอหลายพาดก้อนและกระสุนปืนไม่สามารถละคายผิวหนังของมันได้ทิดชื่นพึงนึกได้ว่า มันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ซึ่งไม่ธรรมดานั่นก็หมายถึงมันอาจจะเป็นเสือสมิงแม้พละกกำลังของมันจะมหาศาลหากว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดขึ้นมาจากอาคมของคนก็ย่อมมีโอกาสที่มันจะหมดเรลี่ยวแรงได้เช่นกันอีกฝ่ายไม้จะขยําเป็นเหยือ่อแต่อีกฝ่ายต้องดิ่นล้นเพื่อจะเอาชีวิตหลอดปั่มฟัดกันไปมาเกือบสิบนาทีจนเริ่มอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งคู่ ต่างก็ไม่มีหล่องลอยบาดแผลหรือแม้แต่ลอยเลือดปรากฏให้เห็นที่ล่างของทั้งสองมีเพียงแค่จังหวะาจะาโคนเท่านั้นที่จะชิงไหวชิงพลิบกันจนทิศชื่นได้โอกาสกระโจนเข้าไปคว้าปืนที่ตกลงมาพร้อมกันหันปลายก็บอกปืนสับไกยิงสวนในลายพาดก่อนที่มันกระโจนเข้าหาจนหงหลังพึงได้โอกาสกรรีบวิ่งหนีหาที่ตั้งหลักปากกระพร่บบนบริกรรมคาถาอาคม ที่พอจะนึกได้ที่พระอาจารย์ท่านได้สอนสั่งเอาไว้ว่าต้องใช้ยามวยอยู่ในผืนป่ายิ่งเป็นเสือสมิงต้องใช้กระสุนอาคมเท่านั้นจึงจะสามารถฆ่ามันได้ทิชชื่นจึงได้บริกรรมคาถาอาคมเป่าปลดปลดลงไปที่กระสุนปืนที่ล้วงออกมาจากยามโดยอาคมที่เข้มขลังแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในลำกล้องหันหลังกลับเพื่อจะสับไกย,ยิงออกไป ร่างไอ้หลายพาดกนที่กระโจนพุ่งสวนเข้ามาก็ถูกแรงระเบิดกระสุนพุ่งเข้าไปที่หัวอย่างจังกระสุนฝังเข้าไปในหัวเลือดกระเซ็นดแดงฉานออกมาเสียงมันร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดแทนที่จะเป็นเสียงเสือแต่มันกลับเป็นเสียงร้องของคนทิดเชื่นตั้งสติลวงเอากระสุนออกมาจากย่ามอีกนัดรีบบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปด้วยอาคมอันเข้มขลัง ร่างไอ้หลายพาดกอนที่กระเสือกกระสนจะหนีเอาตัวรอดก็ถูกที่ชื่นเดินเข้าไปจะยิงจ่อซ้ำที่หัวแต่ก็ได้ยินเสียงร้องขอชีวิตดังขึ้นมาสะก่อนจนที่ชื่นต้องพังะยั้งมือเอาไว้ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรแต่ต้องการจะรู้ว่าใครกันแน่ที่กลายเป็นเสือสมิงจู่จร่างไอ้หลายพาดกอนก็กลับคืนหลางดังเดิมของมันอีกครั้งและผู้ที่กลายไปเป็นเสือสมิง ก็คือพรานที่เป็นเพื่อนของพ่อทิชื่นนั่นเองพรานผู้นี้พ่อของทิชื่นเคยได้บอกเอาไว้ว่านอกจากวิชาอาคมที่มีอยู่แล้วก็ชอบไปล่ำเรียนวิชาอาคมทางด้านสายดำของกะเหลียงมาด้วยจึงเข้าใจว่าสาเหตุนี้เองที่ทำให้พรานผู้นี้ต้องกลายไปเป็นเสือสมิงและมาฆ่าพ่อของตนเองซึ่งเป็นเพื่อนรักของตนเองแท้ๆจนต้องตายไป เมื่อทิ่ชื่นได้รู้ว่าใครเป็นสาเหตุทําให้พ่อของตนเองต้องตายจึงไม่รอช้าที่จะลั่นไกจอยิงหัวของมันในระยะเผาขนแม้จะมีเสียงร้องขอชีวิตสิ้นเสียงกระสุนปืนที่ระเบิดเสียงดังสนัน่นร่างของพลานเสือสมิงกับฟุบขาดใจตายคาที่เลือดสดๆสดทะลักออกมาจากรูกระสุนที่หัวของมันเข้าใจว่าพลานที่ถูกคาตายไปเมื่อวานก่อน ก็คงจะเจอเหตุการณ์เดียวกันกับพ่อของตนเองที่ถูกพลานเสือสมิงนี่กระทำจนตกลงมาจากหนังห้างและถูกมันฆ่าตายในภายหลังก่อนที่มันจะกินร่างของพ่อเป็นเหยื่อและก็คงจะถูกผีป่าผีตายโหงตามเล่นงานซ้ำเข้าไปด้วยเหมือนอย่างที่ตนเองนั้นเจอถึงได้เสียท่าให้กับมันได้ไง่ายๆแบบนั้นเมื่อสามารถแก้แค้นให้กับพ่อได้สำเร็จ ทิดชื่นก็ใช้เมีดอีเน็บที่พกติดตัวมาด้วยควักเอาหัวใจของมันออกมาแล้วสับเป็นชิ้นๆก่อนที่จะเผาทิ้งเพื่อจัดการล้างอาถรรพ์ของมันตามที่พระอาจารย์ได้เคยสอนสั่งเอาไว้ไม่เช่นนั้นมันอาจจะไปสิงสู่กับผู้คนหรือไม่กษัตริย์ป่าจนกลายไปเป็นสมิงขึ้นมาได้อีกและยังถือโอกาสสะกดวิญญาณผีป่าผีตายโหงที่โป่งนั่น ให้ไม่สามารถที่จะมีฤทธิ์เดชออกมาหลอกลออใครได้อีกส่วนวิญญาณร้ายดวงไหนที่หมดเวรหมดกรรมแล้วก็ได้ทำพิธีสวดส่งว,วิญญาณให้ตามที่เคยบวชเปลี่ยนมาก่อนจะปีนกลับขึ้นไปพักบนนั่งห้างจนปรุงสามของวันลุงขึ้นถึงได้หามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับออกไปหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ยินข่าวถึงความดุร้ายน่ากลัวของโป่งผีสิงนั่นอีกเลยพรานลุนหลัง จึงได้พากันเข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าเลื่อยมาจนภายหลังนั้นทางการสั่งห้ามล่าสัตว์คนในหมู่บ้านถึงได้เลิกอาชีพการเป็นพลานมาจนถึงทุกวันนี้